คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ จะพาไปชม ยอดสีทอง ตามมาเลย พาพี่น้องไปเบิ้ง มะนาวครับ มะนาว มะละกอ อันนี้แกตัด ร่วงไปแล้วครับ โดนมีด โดนเลื่อย นี่มูซังคิง ทำไมมันเอี้ยวอย่างเงี้ย โดนกล้วยทับ โดนกล้วยทับ
ไม่ค้ำเลย
โอเค กระดูก กล้วยมันทับลง ก็ฟื้น ดูครับ ดูยอดมาครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป คนรักทุเรียนนะครับ นี่ต้นนี้ออกลูก ออกผลไปแล้ว นี่ก็ต้องไล่ตัดทิ้งนะครับ ยอดตรงนี้ นี่ครับ รอยตัด ทางนี้ พืชผล ต้นโน้นนะ ต้นโน้น จะพาไปชม ผล แตกยอด ยอดแห้งยอดงอนะครับ ทางนี้ครับ ใช่ต้นนี้หรือไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ต้นไหนนะที่เป็นดอกผลเล็กๆต้นนี้ วันนั้นมาดู ตรงนี้หรือเปล่า หล่นเนาะหล่นครับนี่ครับเป็นรอยตัด ออกไปแล้ว น่าจะโดนตัดไปแล้วนะครับเนี่ย ปะครับ ต่อมาครับ ต้นกล้วย ต้นไม้ที่เป็นร่มให้ต้นทุเรียนแล้วก็จะถูกโค่นไปนะครับ เนื่องจากบังแสง นี่ครับแมลงตัวฉกาจ แมลงวัน กัดกินก้อน โอ้โห ตัดสวนสะอาดเลยครับ นี่ครับต้นนี้เลื้อยลงดินเลย สวนทุเรียน ผสมผสานมีทั้ง มะเขือนะครับมะเขือ เนี่ยมาดูต้นนี้ครับ ดูสุดยอด ใบครับไม่มี เชื้อราเลย ยังไม่ได้ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูต้นนี้ครับ จากวันนั้นนะครับ พุ่งเลยครับตัวนี้ สูงขึ้นไปโน่นเลยครับ ยอดสีทอง อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำหน่อย มีมะเขือด้วยครับมะเขือ นี่ครับยอดสีทอง แตกเรื่อยๆครับ วันนั้นยังมาอยู่ต้นนี้อยู่นะครับวันนั้น 3 เดือน หอย อ้าวมะเขือ กล้วยโดนตัด นี่ครับกล้วยหอมทอง หอมทอง ต้นนี้ ทะยาน ขึ้นสู่ยอดเสา ถึงยอดมะพร้าวยอดต้นกล้วยแล้ว ทรงพุ่มดีมากเลยครับสวยมากเลย นี่ครับ คักโพดพี่น้อง คุณแม่ครับ กิ่งโค้งสวยงาม สลับกัน ตัดแต่งสวยงามนะครับ นี่ก็ต้องรอสักพักหนึ่ง นี่ครับ เริ่มแตก ยังมีลูกหนึ่งยังมีลูกหนึ่ง ลูกเดิมลูกเดิม โตแล้ว